เสียงกันมา
มานี่มานี่
สวัสดีค่ะ
ควักควักควัก
ค่ะสวย
ขอใส่บัวดิ ขอใส่บัวสวย
ค่ะปะ เราจะเอาเคอรี่กล้วยนะคะ ไปส่งน้องเพชรจ้ากันจ้าแม่แม่ ขอบคุณแม่พิสมัยนะคะ ที่สั่งออเดอร์ให้สาวปีแล้วก็น้องเพชรจ้าจ้าไปเลยคุณ มา ตามมา ตามมาเลยจ้ะตามมาเลยจ้ะ ไปหาน้องเพชรจ้ากัน เอากล้วยไปส่งน้อง
เอ๊ะเว้ยเอ้ย
เคอรี่โบแดงฝ่าวฝ่าวฝ่าวแห้งฝ่าวแห้ง รีบจัด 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 มามามาอย่าแวอย่าแวไปหาน้องเพชรก่อน ไปหาน้องเพชรก่อน โอ้ยเอาไปทำภารกิจเราก่อน ทำหน้าที่ก่อนให้เสร็จก่อน มา ตามมาเลยจ้า ตามมาเลยจ้า <laughs> มามามาเร็วๆ มาเร็ว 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 มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ ไปเร็วเร็วเร็วน้องกำลังเล่นเล่นเลย ปุ่นเพิ่นเขาไปฮับกัน น้องกำลังเล่นเล่นเลยปุ่นปุ่นปุ่นเฮ้ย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 เสียงตัวใดเสียงตัวใดห้อง มาพี่มาพี่พี่ปีมาหาเอ้ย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 เล่นปอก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 มาหาเขา <laughs> บ่ตันเห็นว่าพี่มาเอ้ย
มาพร้อมองค์ลัก
เออ เห็นปีมาแล้วเฝ้าเล่นใส่เลยว่า เอากล้วยมาให้จ้า จากแม่พิสมัยจ้า เห็นพี่บันท่านเห็นบันเห็นแล้วใส่เกียร์เลย
ครับผม
จ้า จากแม่พิสมัยจ้า
โอ้เขาเตะบอลตัวนี้
โอ้เขาหูเตะอยู่ติ เอาเตะเบิ้งเตะเบิ้งเอาเตะเตะเออโชว์ในเป็นหยังโชว์พี่ปีในเป็นหยัง
เขาเสียงเห็นอยู่
หืมหืมเขาแอบเล่นเขาเล่นบ่ให้คนเห็น ปีปีปี
ถอยถอยถอย
พุ่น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 เฮ้ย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  เพิ่นเล่นกับน้องเล่นกับน้องเออ
มาพี่พี่มา
เอ้ยเขาย้ายขอนหม่องใหม่ตัวนี้
ฮะ
พูดอะไอ้ยาเขาย้ายมาไกลหม่องเล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่เกียร์ถอยไหมอุ้ยดีใจแฮงพี่มาแม่หาวคักเลย มีหมู่เล่นมีหมู่เล่นเห็นองครักษ์พร้อมค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
เออ
ไอ้ยะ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  เออกาแฟนั่งอยู่ซื่อๆเออพักกันอยู่ซื่อๆ
เอาครับ
หาวตั้งแม่ตั้งลูก เพิ่น
เอา
ชึบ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  เอิ้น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 พี่ปีมาเร็ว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  เอิ้นพี่ปีมาเร็ว เร็ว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  เรียกพี่ปีมาเล่นน้ำฮะออกคอก แต่พ่อเขาได้เอาเสียกอันพันไว้จังซี่ละแหม่ ไก่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
บ้านวิทย์พอดีเนาะ
เออ
แม่น้ำก้นดุดดุด
พี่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 
ออกย่ำพอบ่อยู่ตี เฮ้ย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 จังได้เอาเขาได้ ผู้ใดเอาซอย
แม่กับห้อง
เฮ้ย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 เธอแต่ซ้ำนี่กับซ้ำนี่ล่ะเด้อใหญ่ไปก็ดีเฮ็ดจังได้เอาแม่หน่อยเอ้ย <laughs> ไปใส่บ่ได้เลยล่ะ
บ้านเขา
ไม่ฮักหมดล่ะนี่
บ้านตรงนึง
เอาเอา
บ้านนี่จะไปบ้าน
หึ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 เฮ้ยอย่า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 แข็งแรงขนาดละ แล่นปอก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 เลย
อันนั้นเลยก็น้องมัน
ไปต้นอ่างละติไปต้นอ่างเบิ่งได้แล้ว เห็นเมื่อยแล้วไปต้นอ่างเมื่อยแล้ว ต้นอ่างเมื่อยแล้ว ปุ่นปุ่นปุ่น <laughs> ห้องกูอีก <laughs> ตกใจดิ โอ้ยเนาะ มาบ่หูย่างเลยตัวนี้แล่นอย่างเดียวคือพี่ปีเลยตัวนี้ เฮ้ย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  โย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  จุบจุบจุบ เล่นกับองครักษ์บ่ เออเอาเบิ้งเอาเบิ้ง <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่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 ช่วยผมด้วยปุ่นหลอดไต่ทองก็ปัด <laughs> เดี๋ยวก็หลอดไต่ทองบ่ได้แล้วโอ้ลาแลนใส่พี่แม่
อัดไว้มั่ว ห้องกลับกัน
เจอตัวหนึ่งได้ห้องละห้องใส่กันมานึ่งตึงถืดเลย
ห้องก็หากัน
ถ้าตัวหนึ่งได้หาวแล้วบ่อยู่ใส่ล่ะคนหน่อยโอ้คุณ
ตาก่อน
ฮึบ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 
ก็เป็นหยา
หมายตูดพี่ปีเลยล่ะ ควักพี่ปีเข้ามาหาหลานเร็ว
บ้านน่ะสิเอ้ยพักกันเป็นคนทั้งขั้วน่ะนั่ง
พี่ปีพี่ปีมาเล่นน้ำลาแน่ พี่ปีเอ้ยมาเล่นน้ำลาแน่ เร็ว
มา
มาเล่นน้ำลามาเล่นน้ำลาแน่เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็เป็น
เยอะอ่ะยกสองขา ยกสองขา
บ่เว้นก็ตีลังกา
ยก <laughs> เอาโชว์พี่ปีเบิ้งยกสองขาโชว์พี่ปีเบิ้ง
เป็นไว้ลงไว้เนาะ
ตีลังกาลงหงายท้อง
<laughs> ภาพกีฬามันมันเตะ
อ่านเวลาตกลงนอนจะมองบ่
<laughs> ช็อตเด็ดช็อตเด็ดภาพกีฬามันมัน
เวลาตกลงอันนี้อันนอนจะมองอยู่กลัวตายคือเป็นตัวบ่ลุกบ่ลุกแหว
โอ้ย ของเฮาตัวเห่า ใต้คือเห่าวะ
<laughs> นอนบ่ลุกเลยติ
นอนตะมองอยู่
เห่าต้องเตีย หมาก็เห่าสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเอา
โอ้เห่าอ่ะพ่อใหญ่อูดตัวนี้จำพ่อว่าเห่า
ฮุบบุ๊บโอ้ กระโดดลงกะมาสิใส่บอลเลยติเนาะไอ้หยาไอ้หยา
พ่อใหญ่อูดอัน มีตัง
เฮ้ยเฮ้ย
ตายมันเห่าอยู่บน เห่าพ่อใหญ่อูดก็หมานะมา แค่นั้นคนอันนั้นเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะบอลไปแล้วครับโอ้โหเลี้ยงลูกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องจับนะโอ้ยลูก
ไว้ขึ้นไว้เตะต่อ
กล้องจับน้ำบ่ทันเลย ข้ามพิษขึ้นพิษวังหนึ่ง เฮ้ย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 อ้าวแม่นแต่ว่า
เตะบอลแห้ง เออ
มาติโท โอ้ <laughs> แลนปุ๊บปุ๊บมาใส่พัวเลยวันนี้แม่
มีคนเล่นน้ำนะโอ้ย
เอ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาแม่หน่อยเอาแม่หน่อย
มันขึ้นตอนที่เปล่า
เอาเอาเอา
เฮ้ยเตะผิดเตะผิดเตะผิด
แม่ กาแฟออกมากาแฟออกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเตะไม่เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไอ้ ไอ้ ขาหลังก็มาครับ เฮ้ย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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้าขาหลังเป็น
เออมวนเลย เพื่อนน่ะ แลนตรงเร็วๆๆมาแล้วว่าใส่ปัวโหลดวันนี้แม่ เออ ใส่ล่ะเออลูกบอลอยู่ใส่ล่ะ พูนบอลอยู่พูน อิงข้างหาปีแล้ว อิงข้างหาปีแล้ว แล่นไปหาบอลติ
ปันหัวมีแต่ตุ่มโปโลโปลี
บ่มาแล้วแม่ง
มาพี่เร็วมาพี่เร็วมามามา
ตุ่มแม่ง เออพี่พี่พี่ลูกบอลอยู่พี่
เดี๋ยวไปหาปีใหม่
ปุ่นลูกบอลลูกหนึ่งอยู่ปุ่น
เตะมาพี่ มาไล่คุ้มหมาเลยเร็ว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแพนด้ามานอนทรายคนแล้ว
นี่นี่ นี่นี่ยังนอนอยู่นี่นี่
เออแพนด้ามาเล่นทรายละเด้อ
นี่นี่
มาแต่แม่มาแต่แม่แพนด้ามาเล่นทรายแล้วเออเออ เออ
หลายตัวหลายตัวญาติ
เออ ตัวใดวะเอาตัวใดดีวะ มันคือหลายแท้ นั่นน่ะ เอ้ยไปตามเมื่อยเนาะแลนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออเดี๋ยวนอนกิน
บ่มียางเลยแลนอย่างเดียว อือ จับพี จับใต้พีเฮ้ย
มาพี่เร็ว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 
โดดจัด
เอออย่าสู สาวน้องสิหัก
<laughs> อย่านะปีนนะเสาหักนี่งานเก่านะแต่บ่หักนี่ก็ปีนคอกได้อยู่ <laughs> ออกคอกได้อยู่เด้ <laughs> เอองามได้บัดนี้เคยได้ออกหม้องใดก็ออกหม้องหันได้บัดนี้
ออกมือเนี่ย หัวดุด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 ไปดุดมามันก็ไม่มันก็ หล้มก็แลเตะเร็วเตะมา
ตึมเลย
เตะมาเตะมาเห็นหมา
เอา เอาแม่
เห็นหมาหมาหลายตัว เอา
อุ้ย
ย่างขวมกัน
เอาเอา เอ้ยไว้อีหลี หันกล้องนำกับบ่ทัน แล่นปุ๊บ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  เตะเออผู้ใดเพิ่นมีการเอามือหน่อยเคลียร์ลูกบอลมาอีกใส่เลย ตั้ม ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว <laughs> กันแม่นว่าอันบักกะดิ่งดังคือของมิ่งเนาะเอ้ย ย่างดุปันนี่ มาเร็ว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 ตั้ม
เตะผิดเตะผิด
<laughs> เอาเร็ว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  เยอะจังได๋จังห่าวคักแท้ บ่เมื่อยติละเพชร หือ ตั้มเออเตะมาใส่แม่เออ
แม่นรุ่นน้อยน้ำกันสองโตเล่นน้ำกันม่วนคัก
โอ้ เฮ้ยเอ้าหู พูดน่ะลูกบอลกระเด็นไปพุ่นเลยว่ะ มาตีโต เตะบอลอัดตังตึบเลย โอ้ยเก่งคัก แม่อื่นเอาแล้ว แม่บอกบ่เมื่อยติบักหลาว่าสัน เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาแท้ๆแข็งแรงคักเอาดอกเอาดอง งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจจ้า บ๊ายบายค่ะ